สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ นักศึกษาท่านหนึ่งนะครับที่เพิ่งจะเรียนจบบัญชีในระดับปริญญาตรีนะครับเข้ามาถามคอร์สเรียนกับผมก็คือคอร์สปิดบัญชีและออกงบการเงินด้วยโปรแกรม Express นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีเฉพาะคอร์สออนไลน์เท่านั้นนะครับคอร์สเปิดอบรมสดเนี่ยยังไม่มีเพราะว่าช่วงนี้อาจารย์เจี๊ยบเขาปิดงบนะครับจะเปิดคอร์สอบรมสดจริงๆก็คือประมาณหลังเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับคราวนี้ปัญหาของเขาคือว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะเรียนจบนะครับได้ประมาณสัก 2-3 เดือน แล้วก็ไปทำงานอยู่ในธุรกิจรับเหมาบริษัทหนึ่งนะครับซึ่งได้เงินเดือนประมาณสัก 12,000 ถึง 13,000 เท่านั้นเองและลักษณะงานของเขาคือบริษัทแห่งนี้เนี่ยไม่ได้มีพนักงานบัญชีเป็นของตัวเองจ้างนักบัญชีหรือจ้างน้องคนนี้มาเพื่อมาทำเอกสารรวบรวมส่งสำนักงานบัญชีทำบัญชีเด็กคนนี้เนี่ยก็ทำบัญชีมาประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำงานได้แล้วก็เลยอยากจะมาเรียนคอร์สปิดบัญชีและออกงบการเงินกับทาง Yellow นะครับ แต่ผมก็เลยมีข้อสังเกตให้เขาฟังว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำบัญชีโดยตรงนะเขามีหน้าที่แค่เพียงรวบรวมเอกสารเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ลักษณะการยื่นภาษีรายเดือนสำนักงานบัญชีก็ทำให้การคีย์บิลสำนักงานบัญชีก็ทำให้การปิดงบออกงบการเงินสำนักงานบัญชีก็ทำให้เขาเป็นแค่เพียงคนรวบรวมเอกสารส่งสำนักงานบัญชีทุกๆเดือนเท่านั้นเองการที่เขามีความอยากจะมาเรียนคอร์สปิดงบเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดนะฮะแต่ว่าการเรียนคอร์สปิดงบนั้นเราจะต้องรู้ว่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าคอร์สปิดงบเนี่ยก็คือคอร์สของหัวหน้าบัญชีนะครับการที่คุณอยากจะมาเรียนคอร์สปิดงบไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่ว่าเราจะต้องรู้ก่อนว่าเรามีความรู้เพียงพอไหมที่เราจะมาลงคอร์สสูงเราเรียกว่าคอร์สระดับสูงแล้วกันนะฮะคอร์สระดับหัวหน้าเนี่ยเรามีความรู้เพียงพอไหมเพราะถ้าเกิดเรามีความรู้ไม่เพียงพอนะมาเรียนคอร์สกับผมเนี่ยก็เหมือนคุยกับเราไม่รู้เรื่องเหมือนกับว่าผมพูดให้คุณฟังเนี่ยผมก็คิดว่าคุณท่องกอไก่ถึงฮอคู่ได้แล้วแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้ไงแต่ผมดันมาสอนคำเป็นประโยคให้กับคุณเนี่ยซึ่งมันก็จะเรียนกันไม่รู้เรื่องคุณก็อาจจะบอกว่าผมเนี่ยสอนไม่รู้เรื่องแต่จริงๆแล้วเราอาจจะต้องมีมุมมองว่าจริงๆแล้วที่เราไม่รู้เรื่องเพราะพื้นฐานเราไม่มีหรือเปล่าพื้นฐานเราไม่มีเราไม่ดีเพียงพอที่จะไปต่อยอดสำหรับคอร์สสูงๆได้นะครับดังนั้นเพื่อป้องกันปัญหาในการมีมุมมองที่แตกต่างกันเนี่ยผมก็เลยบอกว่าเนื่องจากน้องไม่เคยทำบัญชีจริงไม่เคยใช้โปรแกรมบัญชีจริงไม่เคยเกี่ยวข้องกับภาษี ในหลายๆตัวนะครับน้องมีแค่เพียงหน้าที่รวบรวมเอกสารเท่านั้นเองดังนั้นขอให้น้องมาเรียนคอร์สพื้นฐานก่อนดีกว่าจะได้รู้ว่าลักษณะการทำบัญชีจริงๆมันเป็นอย่างไรเพราะน้องไม่เคยทำบัญชีจริงๆนะครับหรือภาษีที่เกี่ยวข้องเนี่ยนอกเหนือจากที่ธุรกิจของน้องมีอยู่เนี่ยมีอะไรอีกที่น้องควรจะต้องรู้ก็เลยแนะนำมา2คอร์สครับก็คือคอร์สทำบัญชีจากเอกสารจริงด้วยโปรแกรม Express นะครับซึ่งคอร์สนี้ก็จะสอนการดูเอกสารแล้วก็การเอาเอกสารนั้นมันคีย์ลงในโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปนะครับซึ่งเป็นโปรแกรม Express อันนี้คือคอร์สหนึ่งนะครับและอีกคอร์สหนึ่งก็คือเรื่องของภาษีพื้นฐานครับก็เป็นเรื่องของการรวบรวมเอกสาร แล้วก็ภาษีที่เกี่ยวข้องกับกรมสรรพากรนะครับก็คือให้เขามาเรียน2คอร์สนะครับ2คอร์สนี้เป็น2คอร์สพื้นฐานที่นักบัญชีควรจะต้องรู้นะครับเมื่อน้องรู้แล้วเมื่อคุณรู้แล้วว่าบัญชีทำยังไง และภาษีมีอะไรบ้างหักหน้าที่จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะอากรสแตมป์พวกนี้ รวมทั้งภาษีเงินได้นิติบุคคลด้วยเนี่ยคุณรู้หมดละคุณค่อยเอาความรู้ดังกล่าวทั้ง2คอร์สนั้นไปต่อยอดเพื่อเรียนคอร์สปิดบัญชีเพราะว่าในการเรียนคอร์สปิดบัญชีเนี่ยเราจะสมมุติว่าคุณมีความรู้ทางด้านบัญชีรู้เรื่องทางด้านโปรแกรมบัญชีรู้เรื่องทางด้านภาษีแล้วนะครับดังนั้นเราก็จะมาสอนคุณตั้งแต่ตั้งต้นที่งบทดลองซึ่งงบทดลองนั้นมันก็เกิดจากกระบวนการของนักบัญชีภาคปฏิบัติเนี่ยทำมาหัวหน้าก็จะเอางบทดลองมางบทดลองมี5หมวดหัวหน้าเอามาเสร็จหัวหน้าก็จะอาจจะมาสุ่มตรวจรายการแต่ละรายการนะครับว่าตัวไหนบ้างที่มันจะถูกมันจะผิดตัวไหนมีความเสี่ยงตัวไหนจะต้องปรับแก้หัวหน้าก็ต้องดูชื่อบัญชีในงบทดลอง ดังนั้นคุณก็ต้องมีความรู้แล้วว่าในเรื่องของบัญชีอะไรจะผิดในเรื่องของภาษีอะไรจะผิดนะครับหัวหน้าก็จะดูพอดูเสร็จอันไหนผิดก็ปรับปรุงแก้ไขนะฮะหัวหน้าก็ต้องรู้วิธีการปรับปรุงแก้ไขและปรับปรุงแก้ไขรู้ความเสี่ยง แล้วก็ค่อยเอาข้อมูลดังกล่าวที่เป็นงบทดลองที่ถูกต้องหลังจากปรับปรุงมากรุ๊ปงบนะฮะแล้วก็ออกงบการเงินส่งกรมพัฒน์ส่งกรมสรรพากรอันนี้คือลักษณะของผู้จัดการบัญชีที่คุณจะมาเรียนในคอร์สปิดบัญชีซึ่งในคอร์สปิดบัญชีนั้นคุณก็จะรู้ตั้งแต่การเริ่มวิเคราะห์งบทดลองนะฮะแล้วก็การกรุ๊ปงบนะฮะการกรุ๊ปงบส่งกรมพัฒน์นะฮะแล้วก็กพงด50พงด51ส่งกรมสรรพากรด้วยอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเรียนในคอร์สปิดบัญชีและออกงบการเงินของทางเยลโล่การบัญชีนะครับดังนั้นกรณีที่คุณยังไม่มีพื้นฐานเนี่ยผมขอให้แนะนำให้มาคอร์สนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่คุณควรจะต้องรู้ก็คืออายุเป็นสิ่งสำคัญมากเลยสำหรับการที่คุณจะเป็นหัวหน้าเพราะว่าการที่คุณจะเป็นหัวหน้าคุณจะมาเรียนคอร์สปิดบัญชีเพื่อไปเซ็นเป็นผู้ทำบัญชีเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าการที่คุณจะเซ็นเป็นผู้ทำบัญชีได้คุณต้องไปขึ้นทะเบียน มี license เป็นผู้ทำบัญชีซึ่งการที่คุณจะไปขึ้นทะเบียนมี license เป็นผู้ทำบัญชีคุณจะต้องมีบริษัทอย่างน้อยหนึ่งบริษัทที่คุณเนี่ยจะต้องเป็นผู้ทำบัญชีดังนั้นกรณีที่คุณยังไม่มีใครจ้างให้คุณเป็นผู้ทำบัญชีคุณก็ไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชีไม่ได้ยกเว้นคุณจะมีคนรู้จักวงในหรือคนอะไรที่จะช่วยเหลือให้คุณขึ้นทะเบียนได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดกรณีที่คุณยังไม่มี connection เลยหรือไม่มีใครแนะนำคุณเลยเนี่ยคุณต้องรู้เลยว่าการที่คุณจะไปเป็นหัวหน้า เขาต้องการคนที่มี license เป็นผู้ทำบัญชีและการเป็นผู้มี license เป็นผู้ทำบัญชีคุณต้องมีงบอย่างน้อยหนึ่งบริษัทที่คุณจะต้องเอาไปขึ้นทะเบียนว่าคุณเนี่ยจะเซ็นงบนี้นะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณยังไม่มีแน่นอนครับคุณก็ยังขึ้นเป็นผู้ทำไม่ได้เวลาไปสมัครงานเขาก็ถามว่าคุณมี license เป็นผู้ทำบัญชีไหมคุณไม่มีและคุณจะได้มีโอกาสได้ไปพัฒนาความรู้ที่เรียนมาและไปทำงานจริงได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องรู้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ license เป็นสิ่งสำคัญนะครับ และหน้าตาก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยนะครับอายุก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าคนทั่วไปจะรู้อยู่ว่าอายุประมาณ 22 23เนี่ยความรู้ยังไม่แน่นเพิ่งจะเรียนจบมา ดังนั้นเขาก็มีโอกาสที่จะรับคุณเข้ามาเป็นหัวหน้ายาก แม้คุณจะมี license เป็นผู้ทำก็ตาม เพราะว่าด้วยประสบการณ์ด้วยเวลาที่คุณฝึกวิทยายุทธฝึกฝนมาทางด้านงานบัญชี มันยังไม่เพียงพอที่คุณจะทำให้เขาเชื่อได้ว่าคุณจะปิดงบให้กับเขาได้ ดังนั้นก็รอเวลาหน่อยนะครับ เช่นเรียนจบประมาณอายุ 22 ทำงานสัก3 ปี 4 ปี แล้วมาเรียนคอร์สปิดบัญชี แล้วค่อยขยับไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการบัญชี หลังจากนั้นอีกสักปี 2 ปีก็ขยับไปเป็นผู้ทำบัญชี ซึ่งการที่จะขยับเป็นผู้ทำบัญชีคุณต้องมี license นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผ่านมา 5-6 ปีแล้วคุณจะมี connection แล้วคุณจะพอรู้แล้วว่าการเป็นนักบัญชีจะต้องทำอะไรบ้างจาก connection และประสบการณ์ที่คุณทำงานมา มันก็จะบอกคุณว่าตรงเนี้ยถึงเวลาพร้อมแล้วสัก26 27 ถึงจะไปถึงจุดที่การ ไปอยู่ในตำแหน่งของหัวหน้าบัญชีนะครับ